โอเคครับ ตอนนี้เราไม่มั่นใจนะครับสายที่ต่อขึ้นมาแต่ไอสายเนี่ยคู่นี้เป็น สีนอยน้ำเข้านะครับได้แล้วน้ำเข้าได้แล้ว ซีสตาร์ทตัวนี้มันพอดีมัน ต่อแค่ลอยๆนะครับต้องไปต่อกับสายอีกชุดหนึ่ง ชัวร์ๆเราต้องดูมอเตอร์ด้านล่างนะครับเพราะว่าจะดูสาย มอเตอร์น้ำทิ้งด้วยนะครับมอเตอร์ drain ด้วยนะครับ ไฟเข้าคงไม่มีปัญหานะไฟเข้าอยู่เราอยู่แค่ตรงนี้เองไฟเข้าชุดนี้ ไฟเข้าขาว นะครับชุดไฟเข้าคงไม่มีปัญหาครับอยู่ตรงนี้เอง แต่มีปัญหาไอ้มอเตอร์น้ำทิ้งนะครับเดี๋ยวตัดออกมาเป็นชุดนะครับ เพื่อให้เราไม่ให้งงนั่นเองนะครับ ได้ไหม ต้องเลื่อนชั้นผ้ายากนิดนึงนะครับ
เขามานอนเลย
เอาออก
ที่แคบทำใจ
จริง เอาผ้ารอง ท่อแตกนะครับ ลองทั้งท่อ
โอ้ยเอาลงอีกวะ จะมีหมุนด้านล่างไง เอาทุบๆไปก่อน
เอาอีกนิดนึงกัน
บ่ได้ได้นะ
จะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ้าจะลำบาก
เออเบียงบ่
ถอดออกก่อน
เบียงนี้
จะเอียงข้างล่างเลย
นอนลงไปเลย
เอาเก้าอี้
เฮ้ย
ลงดีกว่าจะได้ง่ายนะครับ
แย่
ลองผ้าหน่อย
เข้าอีก ที่บใส่นี่โป้เลยบ่กระจก เข้าอีก
อีกแล้ว
เรือมัน
ลงเหลี่ยมเอียงไปก่อนนะครับ ได้ไหม
มืด
เฮ้ยสิตรง
อ่ะโอเคเอาช่างเมย์ลื้อเลย เห็นไหม
เห็น
มืดมืด
ตายแล้ว
เจ็บไฟ กดให้สว่างกดหน้าจอหน่อยถ้ามันมืดมาก
เก้าอี้หายไปตัวนึงจ้ะ
จระเข้
นี่ไงคิม หมุนกันหนูออกก่อนนะครับ งานยากแล้วงานนี้ ออกไหม
จะเลื่อนปะ
ออกงัดเอาเลยใช่ไหมควงแบนงัดเลยครับ
คีกเลยปะ
เฉียวเลยครับนั่นมันแบน
ไก
ได้ยินเสียงเฟิร์นใช้อยู่นะ
ฮะ
ขาดหมดแล้วครับ
ขาดหมดแล้ว
เดี๋ยวมาติดกัน
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ได้
งัดออกเลยนะครับเพราะมันเป็นสนิมนะครับ เอาด้านหน้าออกแล้วเนี่ย ระวังระวัง ระวังที่เมย์ใช้อยู่นะเปล่าเลื่อนทางนั้น เป็นเลื่อนมาด้านหลังวะ ด้านหลังเลื่อนด้านหน้า
มันกลับหัวแล้วเมื่อกี้ ไม่ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายกัน เดี๋ยวยังไม่ต้องไปไหนนะรอถ่ายนะเดี๋ยวต้องแมวนี่ก่อน โอเคครับ
พี่หายในตัวได้ไหม
จะทำยากหน่อยนึงนะครับ
ไม่ถูก
ช็อกโกแลตหลบโอ้ย หลบนิดนึง
ลงไปชนคนข้างหลังกันสิ ออกไปทันทีมึงกินตัวเหม็นมากเลยเนี่ยอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย ไปแล้วออกไป
ภาพกันแล้ว
มัน
โอเคครับตอนนี้ก็เจอ มอเตอร์เดนนะครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ
แบบมือนั้นก็โอ้
เป็นสายชุดนี้นะครับ โอ้โหมอเตอร์
แบบขนาดนี้แบบว่า Electrolux คือกันเบิดเลยโอ้ทรงเดียวกันเลยไหม
ป่านี่เป็นมอเตอร์ธรรมดา มอเตอร์นี่นะครับ สายอยู่นี่
เอามัน
สายกี่เส้น
ตั้งดากมันสูงขึ้นจังน้อยเป็นยังไงเขาเฮ็ดไง
ว้าว ในสายชุดนี้นะครับ
อยู่ทางซ้ายเป็นซื่อ
โอ้ยากเยอะเนี่ย คงต้องวัดโอห์มเอาแล้วมั้ง เดี๋ยวเอามอเตอร์เดนกันนะครับ เดนนี้สายน้ำตาล2เส้นนะครับ ดูด้านล่างแล้ว ไอ้เฟิร์นเอา
เอาอันนี้ออกได้ไม่เกะกะ
อะไร ตากล้องจำเป็นนะ
จับไม่ขนาดแก
เกี่ยงกระแทกตั้งให้
เอายกสลิงเข้าไป ยกเข้าไป
จะยากนิดนึงนะครับ
ถูกแล้ว
ที่เราเช็คแล้วนะครับน้ำตาล2เส้นนะครับ
ไป เย้เหยียบอะไรวะเนี่ย
น้ำตาล L เทานะ อะไรเป็นไฟเอ่ย
นี่ก็น้ำตาล
สีน้ำเงินเป็นไฟ เงินเป็นไฟ เงินมาเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ
ตัวไหนละเฮ้ย
สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยด้านหน้าเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
ไม่เห็นครับถ่ายฝั่งนี้
เช็ดสวิตช์ก็ไม่ล็อกเลยแล้วเนี่ย น้ำเงิน ย้อนมานี่ ซับซ้อนนะครับซับซ้อน เจอวัดโอห์มดูแล้วกัน หลายชุดเหลือเกินนะครับ ตัด ตรงมานี่นะ
โอ้ยติดบล็อกก็ทับมาอยู่เนี่ย
ดึงดูกัน ตาล ตาล เส้นหนึ่งสีอะไรเอ่ย
มองเห็น
เดี๋ยวนี้ลองดึงดูก่อนนะ อ๋อนี่ เป็นน้ำตาลดำนี่คู่นี้ ไม่ใช่นะ
ไปอย่าตั้ง
เป็นน้ำตาลดำนี่ น้ำตาลมานี่นะ ตัด นี่เป็น มอเตอร์เดนนะครับ
พอมึงตัดแล้วมึงสิมาเชื่อมใส่กับตัวนั้นเลยบ่ตัวแท่งใหม่
ครับ นี่มอเตอร์เดน เดี๋ยววัดโอห์มก่อนใช่ป่ะ
วัดกี่อยู่บ่
บ่ได้วัดกี่ ใช้หางปลายำเอา วัดดูก่อนนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ขึ้นนะ โอ้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลไม่ขึ้น
ดูข้างล่างน้ำตาลนะ เดี๋ยววัดน้ำตาลตรงนี้กัน เยอะนะครับสายมันเยอะมาก ดำไม่ขึ้นนะ สายหลุดหรือเปล่า
เอาดูดูเอาจะเจอแล้วเปิด ทึบถล่มอะไรมามึงจะนอนลง
ทำงานง่วงนะครับทำงานง่วงนั่งหน้าคอมไม่ง่วงเอาช่างเมย์ดูข้างล่างหน่อยหลุดป่ะ
มันได้
สายปั๊มนะ
ต้องงอกคือเก่าเลยบ่
ดูดิหลุดป่ะ
บัวมันก็เสียบอยู่ได้ล่ะ
ดันดันเข้าหน่อย
เอา
เดี๋ยวจะลองดึงนะ
ท่อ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 ตอนทับท่อ
ดูดิ
ดึง
เส้นนี้ป่ะ
บ่นิ่งเลย
เดี๋ยวดึงอยู่ เอาผิดเส้นนี่หว่า
เออ
เส้นนี้ป่ะ
เอ๊ะ
นี่
บนเอง
นี่ไหม
บนเองเลยไหม
ไม่หรอ
บนน่าจับอันนี้ไปได้นี่มือกูดิ
นี่มันซื้อประตูอ่ะ
ได้
ถ่ายไหนดีวะเนี่ยอ่ะ
ไป
อืม
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเห็นบอลเนี่ย
ไหนไหน
เออจะปล่อยลงมานี่นี่ตากู
ไหนใช่ไหมดึง ดึงดิ
เนี่ยเนี่ยสองเส้นเนี่ยเนี่ย
ดึง ดึงอีกดึงทีละเส้น
เนี่ย
ดึงอีก
ทีละเส้นบ่ หนึ่ง เนี่ย
ดึง
เส้นเดียวเนี่ยดึง
ดึง
เนี่ย
อ๋อ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเป็นสี
วันนี้ดึงอีกเส้นหนึ่งได้
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยว
เป็นสีม่วงนะครับอีกเส้นหนึ่ง
หนึ่งได้ เห็นบ่
ดึงอีก อีก
เนี่ยเส้นเนี่ย
อีก
เออนั่นละมึงดึงละนะแม่ละเออนั่นละเออสองเส้น
เนี่ยนี่เหรอ โอเคตกลง
เอาปล่อย
โอ้
สรุปเป็นสีม่วงนะเนี่ยเอาดูข้างล่างมันเป็นสีเทาอ่ะ
เอา
เจริญพร
ที่สนิมเนี่ยที่สนิมไว้
ช่างตาบอดสีครับ
เฮ้ย มันมองไม่เห็นรถ
ไปฉาย
ตัดใหม่นะครับเดี๋ยววัดโอห์มอีกทีนะครับ
อืมอืม
ตัดให้ยาวก่อนนะฮะ ต้องแยกออกมานะครับชุดไหนเป็นชุดไหน ตามที่เราไล่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยววัดโอห์มดูอีกทีนะครับ
เอ้ย
เอาง่ายๆก่อนนะครับเอามอเตอร์ เดินมอเตอร์น้ำทิ้งก่อนเอ้ยสีหน่อย
เออ
วัดโอห์มก่อนโอห์มขึ้นละ
ขึ้น
นะครับ มีโอห์มละ ซีโร่หน่อยมอเตอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณกี่โอห์ม
อ๋อหนูนี่เห็นว่าต้องสายไฟ
ประมาณ
โหดแท้ๆเนาะ
180 โอห์ม
เพราะเป็นตัวแล้วก็แบบเนี้ย
ใช่ป่ะ คูณ10 20อ่ะ
โอ้ยยุงกัด
18 19 โอห์มครับ
โอ้ย
ได้ละสีนี้
กัดเลย โอ้ย
เนี่ยลอง
อืมโอเค
อันนี้แยกไว้ก่อนนะครับ สรุปเป็นสีนี้นะครับ
คอดไปเลยคอดคูไปเลย
สีม่วงนะครับ มัดไว้ แล้วก็สีขาว นี่สีเลนอยเดี๋ยววัดก่อนนะครับ มีโอห์มไหมนะครับวัดโอห์ม ออกสายวัดนะครับ ต้องมีโอห์มนะครับ ตัวนี้โอห์มสูงหน่อยนะครับ ตั้งคูณ 100โอเคครับ มีโอห์มนะครับ
2 นาทีไวมันก็
กี่นาทีแล้ว stop